สวัสดีครับ จากช่องไอทีวีเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ The Mask Singer Indonesia part ที่สี่เลยครับ มาเลยครับผม
Masih di The Mask Singer Indonesia season kedua.
ตูงใส่ตมะเลยครับผม ใส่ตมะบ้าอะไรไม่รู้
Peruntungannya malam ini adalah
ข้าง แม่งเหมือนครูบาวดี้ฮะใส่แว่นยังไงวะ เดี๋ยวเวลาสายแล้ว กี่โมงวะ เฮ้ย ขาดเวลาสายแล้ว ไปเรื่อยๆดีกว่า ไปเรื่อยๆ ข่าวมาแล้วข่าวมาแล้วจะสอนหนังสือให้ฮะ เฮ้ยเขียนเรียบร้อยแล้ว สุดยอดไปเลยแน่น้อง ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว เออขอบคุณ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  สุดยอดสุดยอด โอเคขอไปกินข้าวก่อนแป๊บ มันตีนั่นนะ อ่ะเดี๋ยวหาเอาไปอ่ะ อันนี้คือเพลงหนูฟังแล้วนะผมเด็กๆ ในภาพยนตร์ก็เพลงมีครับผม นี่ไงหนูเห็นหัวแล้วมันเป็นหัวฟูแล้วครับผมนะ โอ้โห มันอ้วนบื้อไปหน่อยครับผมอ่ะ ครับ อ่าซีเจครับผมมึงเป็นซีเจไงไอ้บ้า อ่ายกมือขึ้นนะ อ่าเต้นนะ มึงเมาดีไปฆ่าใครไม่รู้ครับผมนะมึงที่นักเรียนไม่รู้ มึงฆ่าใครไม่รู้ครับผมเด็กๆ อ่ะมึงถือไม้ยาวมาซื้อที่ไหนไม่รู้นะ รอสักครู่แม่ ดูดีครับผมเด็กๆ กินน้ำเหรอ ดูนี่ครับเด็กๆ เฮ้ยดูดูดู ไม่ดูยังไงวะไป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 บาย อ่ะเสร็จแล้ว โอ้โหดูนี่ครับผมมันฟูมาก โอ้โห ยังไงเห็นปากแล้วครับผม เห็นปากเรื่อยๆแล้วครับ นี่ไง มึงเอาไปฆ่าใครไม่รู้นะครับผมนะ ปัดกันยังไงวะ อืมไม่ได้ ยุ เคยฟังแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ หมวบหมวบ แม่งมึงติดพุงยังไงวะ อ่ะเดินไปเดินมาอ่ะ ไม่กลัวเวียนหัวเหรออ่ะ เดินเดินแล้วก็เดิน อ่ะเต้นเข้าไปอ่ะ รำคาญแล้วนะ ยังไม่จบนะครับผม
Gila-gila suaranya Kang Guru. Lagi dong, lagi dong goyangnya.
อ่ะอ่ะ
Hey.
ดูดูมึงเต้นทะเลสาบมองน้ำอ่ะ
Asik, asik, asik. Lagi lanjut. Uh.
อ่ะกระดานมาจากไหนไม่รู้ครับผม
Asik.
เนี่ยวางเฉยเลยครับผมกระดานมาแล้ว อ่ะบริการไปแล้วอ่ะ
Oh, harus goyang-goyang gini.
สายย่อสายย่อสายย่อ อืมโคโยตี้เลยครับผมอ่ะอ่ะอ่ะน่าเกลียดไหมอ่ะ
Pak Guru. Dan sekali lagi, Kang Guru, terima kasih banyak udah hadir di The Mask Singer.
ขอมาแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย